สวัสดีครับ พบปะกับหมูกี้ฮ้อยอินดี้เช่นเคยนะครับ ก็สิเอาคลิปงัวมาลงให้พี่น้องได้รับชมนะครับ ในราคาเกษตรกร ฝากพี่น้องกดติดตามด้วยนะครับ เพื่อท่านจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ ที่อยู่และเบอร์โทรใต้คลิปวิดีโอเลยครับ สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องชาวงัวนะครับมื้อนี้ก็ หมูกี้ฮ้อยอินดี้ก็สิมาลงคลิปนะครับบ่ได้ลงช่อง YouTube โดนแล้วนะครับเนาะ มื้อนี้ก็ดิพามาแนะนำนะครับ เป็นงัวแดงนะครับ งัวแดง4ตัวท้องแล้วก็งัวแม่ขาวนะครับ ตัวหนึ่งท้อง นะครับ ตัวนี้เป็นงัวโบดลูก2นะครับ ผม สูงอยู่140นะครับ ท้องอยู่4เดือน ไล่ลูกมันก่อน ลูกเร็วลูก เร็วลูกเร็ว เฮ้ยลุกในท่าพักผ่อนเพิ่นลุก นี่นะครับ นี่ท้อง4เดือนนะครับโบด ก็ตกน้ำเลี้ยงจักน้อยนะครับ ครับตัวต่อไปก็เป็นแม่แดงครับโบดตัวนี้ ท้อง4เดือนกว่า5เดือนด้วยกัน นะครับ หนาๆลึกๆนะครับ อ่างๆนะครับ ทองใบหลอดครบสุดโตนะครับ ผมแต่ว่า ท่านใดสนใจก็จังคอย ทักทายเข้ามาสอบถามนะครับ ที่ละโตนี่ก็เป็น หัวโล้นนะครับ หัวโล้นสูงอยู่ที่130ครับท้อง2ท้อง7เดือนนะครับโบดด้วยตัวนี้ แล้วก็อีกตัวนึง นี่เป็นงัวของเดียวกันกับโบด ครับตัวนั้นท้อง5เดือน นะครับ ท้อง5เดือนสูง140คือกัน นี่ครับตัวสุดท้ายนะครับอันนี้ก็เป็นงัวขาว ท้อง3เดือนนะครับ ผมสูงอยู่ที่ประมาณ130ด้วยกันนะครับผม ครับแนะนำตัวแรกนะครับ ก็เป็นแม่แดงโบดนะครับ ลูกตัวที่2สูง140ท้องกับ เดอะสติง135ท้อง4เดือนนะครับ ประกันท้องประกันตำหนิครับ เปิดอยู่ที่ราคา 37,000 บาทนะครับส่งทั่วภาคอีสานนะครับ ตัวต่อไปนะครับ ตัวที่2ท้องแดงใบเล่4เดือนนะครับ ท้องที่2คือกันนะครับ แต่ตัวนี้บ่โบดนะครับ สูง140คือกัน แต่เป็นตัวอ่างตัวลึกนะครับ เปิดอยู่ที่39นะครับ ประกันท้องประกันตำหนิคือกันนะครับ ตัวนี้ หนาๆลึกๆครับ ต่อไปนะครับ ตัวที่ 3 ครับ เป็นงัวโล้นธรรมชาตินะครับ สูงอยู่ประมาณ 130 ครับ ท้อง 7 เดือนครับ ท้องกับจอห์นนี่ 037 ครับ เปิดอยู่ที่ 30,000 บาทครับ ประกันท้องประกันตำหนิครับผมนะครับ โล้นธรรมชาตินะครับ เป็นงัวไม้กลางๆ ตัวต่อไปตัวที่ 4 นะครับ เป็นตัวแดงโบดครับ สูง 140 ท้องที่ 2 คือกันครับ ท้อง KFC 9 5 เดือนครับ เปิดอยู่ที่ 42,000 บาทครับ ประกันท้องประกันตำหนิครับผม และตัวสุดท้ายท้ายสุดครับงัวขาวครับ สูงประมาณ 130 ครับ ผสมพอบามันแดงครับ เปิดอยู่ที่ 26,000 ครับ ประกันท้องประกันตำหนิเช่นเคยครับผม